นะครับบอกแบบนี้ว่าจะให้สวสละเงินเดือนทั้งหมดไปช่วยแก้ไขสถานการณ์การระบาดของไวรัสมันจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าต่อให้สสสวสละเงินเดือนกันสามเดือนก็ได้เงินเดือนมากสุดแค่สามร้อยล้านเอ่อสามร้อยกว่าล้านนะคนมีเงินนะก็มองสามร้อยกว่าล้านเป็นแค่สามร้อยกว่าล้านนะครับคนมีเงินในชีวิตมันดีนะฮะบอกว่าไอ้สามร้อยกว่าล้านเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้เลยนะครับสสและสวไม่ได้รวยเหมือนกันทุกคนบางคนมีแค่เงินเดือนแต่มีภาระค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่มากเอ๊ะคุณกิติศักดิ์เป็นสสแล้วครับต้องลงพื้นที่สวไม่ต้องลงพื้นที่ไม่ต้องหาเสียงไปเกาะแข้งเกาะขาพลเอกประยุทธ์ครับคุณจะไปลงพื้นที่ทำไมอย่ามั่วนะครับคุณกิติศักดิ์บอกว่าการสละเงินเดือนเนี่ยจึงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาให้ประเทศไทย ไทยยังไม่สิ้นไรไม้ตอกถังแตกถึงขนาดต้องให้สสสวและข้าราชการต้องสละเงินเดือนทั้งหมดรัฐบาลมีงบช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับแล้วก็ด่าต่อว่าไอ้คนที่เสนอประเด็นแบบนี้มันแค่เอามันทางการเมืองทุกวันนี้สวเสียสละกับประชาชนซื้อนู่นซื้อนี่ จากประชาชนตลอดนะครับแล้วก็ด่าต่อว่าคนไม่ชอบสวอย่ามาบอกให้สวหักเงินเดือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่ามาดราม่ากับวุฒิสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองวุฒิสมาชิกเขาเป็นแบบนี้นะครับเขาคิดว่าการที่เขาได้เงินเดือนของเขาเองและผู้ช่วย สองแสนห้าหมื่น บาทและไม่มีการประชุมเนี่ยมันจำเป็นนะครับเขาคิดว่าการที่ประชาชนซึ่งตื่นเช้าไม่มาไม่มีจะกินทุกวันทุกวันบางคนขับแท็กซี่กำไรวันละสามร้อยบางคนขายหมูปิ้งกำไรวันละสามร้อยตั้งคำถามว่าทำไมเราไม่มีจะกินทุกวันแต่สวตื่นเช้าไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวหายใจไปวันๆนะครับตีซะว่า สองหมื่น เอ่อ สองแสนห้าหมื่น หาร สามสิบนะครับหายใจทิ้งไปวันๆก็ได้แล้ววันละ แปดพัน บาทมันสมควรหรือไม่นะครับคำนวณแบบนี้นะครับเงินเดือนสวที่คุณกิติศักดิ์บอกว่าสามร้อยกว่าล้านมันกระจอกมันน้อยเนี่ยนะครับถ้าเอาสามร้อยล้านเนี่ยเยียวยาประชาชนคนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับจะเยียวยาประชาชนได้ทั้งสิ้น หกหมื่น คนเพราะฉะนั้นคุณกิติศักดิ์หรือวุฒิสมาชิกถามใจตัวเองดูนะครับท่านตื่นมาท่านไม่มีงานทำเพื่อนร่วมชาติของท่านคนขายหมูปิ้งคนขายไก่ปิ้งคนขับแท็กซี่เขาไม่มีจะกินเขาจะถูกยึดรถเขาไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวแต่พวกท่านหายใจไปวันๆได้วันละ แปดพัน บาท แปดพัน บาท แปดพัน บาทถ้าไม่เข้าใจนะครับ